สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องแมคโครชายสามนะครับ ทำงานช่วงหน้าฝนครับ วันนี้ กลางวันทำงาน กลางคืนย้ายของเข้าบ้านครับฝนตก ฝนตกก็ดีครับได้ข้าวได้น้ำ ฝนแรงก็ดีครับได้ทำงานตลอด แต่ถ้าจะให้ดีก็2 วันตกทีนึงครับ ถึงจะดีตกทีก็ขอแบบท่วมๆครับ <laughs> เอาละครับเปิดคลิปมาก็ไม่มีสาระเลย วันนี้ก็ มาอยู่ งานขุดสระครับ งานแรกของต้นเดือนกรกฎาคม ซึ่งนี่มันก็เพิ่งวันที่1 กรกฎาคม หลังจากที่จอดมาเกือบ2 เดือนครับ จอดจนเป็นตะคริวกันเลยทีเดียว วันนี้ก็เป็นงานขุดสระครับดีที่ตรงนี้มันเป็นดิน เป็นที่เดิน แล้วมันสูงนะครับตรงนี้ ฝนตกมาน้ำก็ไหลทิ้ง ฝนตกมาน้ำก็ไหลทิ้ง เจ้าของปลูกข้าวก็ไม่ได้กิน ปลูกอ้อยก็ไม่ได้ทุน ล่าสุดเจ้าของหันมาปลูกทุเรียนครับผม ปลูกทุเรียน ซึ่งทุเรียนก็ต้องการน้ำมาก เจ้าของเลยต้องขุดสระ เมื่อต้นปีก็ขุดไปแล้วลูกหนึ่งครับ ลูกขนาดประมาณ3 งาน เกือบไร่ครับ ขุดลึก6 เมตร ขุดลึก6 เมตรตอนนี้ก็ ฝนตกบ่อยครับน้ำเกือบเต็มสระแล้ว น้ำเกือบเต็มสระแล้วเจ้าของเห็นว่ามันขุดสระแล้วมันก็มีน้ำกักเก็บไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง เจ้าของเลยสั่งขุดเพิ่มครับผม สระนี้ก็เนื้อที่ประมาณ1 งานครับ ถ้าดูด้วยตาเปล่าก็ประมาณ15 คูณ 20 เมตร ได้ เนี่ยครับดินเนี่ยมันเป็นดินดานนะแล้ว น้ำมามันก็ ไหลทิ้งครับ ถ้าน้ำแช่ ก็เปื่อย เป็นดินที่เอาออกเอาใจยากซะเหลือเกิน ใส่ปุ๋ยไปก็เหมือนแบบโยนทิ้งโยนขว้างมันก็ไม่ได้เจริญเติบโตขึ้นมาเลย <coughs> นี่นะครับจะเห็นได้ว่ามันจะเป็น เนี่ยมันจะเป็นร่อง เนี้ยเนี่ยอันนี้คือเขาเอาดินหน้าดินจากที่อื่นนะมาถมเป็นกองกองหนึ่งแล้วก็เอาทุเรียนลง ซึ่งถ้าจะปลูกดินมันเองเนี่ยมันเป็น โคตรพ่อโคตรแม่แข็งครับแต่เป็นช่วงหน้าแล้ง อันนี้คือสระเก่านะครับสระเก่าที่เขาขุดไว้ ขุดเมื่อหลาย หลายปีแล้ว ตอนนั้นผมจำได้ผมยังอยู่ป.3 อยู่เลย อดีตเคยลึกปัจจุบันเหลือไม่ถึง2 เมตร อันนี้ก็รถวิ่งกันอยู่4 คันครับแมคโครก็รอ ถ้าแบบบางจังหวะรถ ดำไปแล้วมันจมอ่ะก็คือแมคโครรอจนหลับครับ ดำ4 คันวันหนึ่งก็คันละ20 เที่ยว20 เที่ยวคูณ4 80ค่าตักเที่ยวละ90 บาทก็โอเคครับดีกว่าอยู่เฉยๆน้ำมันก็วันหนึ่งประมาณ ไม่ถึงพัน เฮ้ยผู้สาว ผู้สาวขับซาเล้งครับ แป๊บอะไรไม่รู้ตัวดำๆ นะครับข้างหน้าจะเป็นป่าชุมชนครับ อันนี้จะเป็นแท้งประปา นี่เป็นแท้งประปา นี่ก็เป็นป่าชุมชน ขุดใกล้ๆป่าชุมชนครับ แล้วดินเนี่ยโคตรแข็งเลย ดินในป่าใครว่ามันนิ่มมันไม่ใช่นะครับ ยิ่งจะเป็นหน้าแล้งนี่ทำอะไรไม่ได้กินเลยครับ ต้องแบบมาขุดปูนี่คือเสียมหักอ่ะ ครับจังหวะนี้ก็รอรถดำครับรอแล้วรอแต่เขาไม่มา นี่ก็วิ่งกันอยู่4คันครับรถผมเอง2คัน แล้วก็มีรถเสียเกมมา วิ่งด้วยหลังจากที่เขาเพิ่งกลับมาจากเมือง หน้าเหลืองมาเลย คงไม่ต้องบอกนะครับว่าไปหลังมอไปทำอะไรมา <laughs> แล้วก็อีกคันนึงเป็นเดก้า210ของพี่นิคม เขาไม่ได้มาวิ่งร่วมครับเขามาขโมยดินเอาไปเทที่บ้านเขา <laughs> สุดจริง ว่าถ้ามาว่ากันเรื่อง รายได้ของรถแมคโครนะครับ รายได้มันก็ถือว่าดีนะครับถ้าคนรู้จักแบบ นายหน้าหรือผู้หลักผู้ใหญ่ ที่จะสามารถป้อนงานให้เราได้ สบายเลยครับ งวด อยู่ได้ แต่ถ้าจะออกรถมาแล้ว หวังแต่งานชาวบ้านอย่างเดียวนี่ก็ จะเสี่ยงหน่อย โควิดไม่ได้กระทบแค่พนักงานโรงงานครับโควิดกระทบ ทุกที่ทุกแดนเลย พอคนไม่มีตังค์เขาก็ไม่กล้าลงดิน และเราก็ไม่กล้าจะลงให้ด้วยเพราะลงไปไม่รู้เราจะไปเก็บเงินกับใคร เก็บได้ตอนไหนก็ไม่รู้ หลายอย่างครับ ปีนี้ผมไม่ได้รับโคกหนองนานะ แต่ปีที่แล้วผมรับงานหลวงรับ ทำงานจนได้เกี่ยวข้าวครับ ทำงานจนถึงฤดูเกี่ยวข้าวอ่ะไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย เนี่ยครับชั่วโมงการทำงานรถ ฝุ่นเกาะ ตอนผมซื้อรถมามัน 3,112 ชั่วโมงครับ อันนี้รถแค่ปีกว่า เท่ากับว่าปีที่แล้วผมทำงานไป 3,000 กว่าชั่วโมง แต่ปีนี้ทำงาน น่าจะไม่ได้ครึ่งของปีที่แล้วนะ ปีแล้วนี่ทำทุกวันเลย มีงานเข้าตลอด และราคายังพอได้ครับปีที่แล้วแต่ปีนี้นี่ตัดราคากันยับเลย งานคิวละ21 บาท ทั้งค่ารถดำค่ารถไถ โอ้ใครจะสู้ได้ใครสู้ได้ก็สู้ไปเถอะผมไม่ทำแล้ว เช้าเช็ครถจะลงงาน สายฝนตก ไม่ต้องทำอะไรพอดีครับผม ฟ้าฝนนี่เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับ ไม่กล้ารับงานใหญ่ ย่านเฮ็ดของเพิ่นบ่แล้วครับหนหวย อ๋อ คือเงียบละสู <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย แบ่งปันความรู้สึกกันครับ ที่ทำช่องขึ้นมาก็อยากจะรู้ว่าการทำงานแต่ละพื้นที่มันเหมือนกันไหม เขารับงานกันยังไง เขามีงานกันไหมช่วงหน้าฝน เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะเข้าไปดูลูกค้าท่านหนึ่งครับ อยู่บ้านสโหนแกบอกแกต้องการดิน300เที่ยว แกให้เที่ยวละ300วิ่งจากบ่อนี้ไปบ้านสโหนผ่านไป1หมู่บ้าน2หมู่บ้าน ระยะทางก็ประมาณ14กิโลเมตรไปกลับ อันนี้คือไปกลับของหมู่บ้านนะครับ แต่ไม่รู้ว่าที่เทดินอยู่ตรงไหน เย็นนี้ผมก็ต้องไปดูงาน ถ้ามัน ดูแล้วมันพอได้กินก็คือสิรับอยู่ครับ แต่คันเฮ็ดแล้วมันพอกระเทิน เฮ็ดแล้วมันได้แต่ค่าน้ำมัน อันนั้นก็บ่ไหวครับ สำหรับคลิปนี้ก็โอเคเนาะ เบิดคำสิเว้าครับ <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ สวยกระเดะข้าว